ช่อง YP สวัสดีครับ เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับผม
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอที่ดินเปล่าราคาถูกนะครับผม ทำเลสวยด้วยนะครับ พิกัดที่ดินอยู่ตำบลป่าแมตอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับผมน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ ไฟฟ้าประปามีให้ครบๆเลยนะครับผมเนื้อที่ สามร้อย ขออภัยนะครับผมไม่ใช่สามร้อยนะครับ สองร้อยนะครับ สองร้อยสามสิบสอง ตารางวานะครับผม ราคา หกแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ฟรีค่าโอนด้วยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผมในกรณีซื้อสดนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับผม นัดชมที่ดินเจ้าของบอกว่ากรุณานัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ กรณีนัดดูที่ดิน ตัวที่ดินอยู่ใกล้กับม.รามคำแหงวิทยาเขตแพร่นะครับ ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองครับ การสัญจรไปมาก็สะดวกนะครับผม เดินทางจากสนามบิน ยี่สิบ นาทีนะครับ นะครับ พิกัดปักหมุดตำบลป่าแมตอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ และมีพิกัด จี พี เอส อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับ ท่านใดต้องการ ทราบพิกัดที่แน่นอนก็คลิกดู จี พี เอส ใต้คลิปได้เลยนะครับผม หรือถ้าหา จี พี เอส ไม่เจอก็คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ รหัส จี พี เอส จะเด้งขึ้นมานะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผม ไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่นายหน้านะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปนะผม สนใจติดต่อสายตรงถึงเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ หรือถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอก็คลิกที่ชื่อคลิปได้เช่นกันนะครับ เบอร์โทรก็จะเด้งขึ้นมานะครับผม นะครับ รีวิวดูกันรอบๆนะผม พื้นที่สวยทำเลดีวิวภูเขานะครับ ติดทางสาธารณประโยชน์ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ